โอเค สวยงาม เอ้า สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาพบกับผมสตีฟนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบในการสกรีนในปัจจุบันนะครับ ว่ามีระบบอะไรบ้าง ระบบการสกรีนประเภทที่หนึ่งก็คือระบบการสกรีนแบบดิจิตอลนั่นเองนะครับ และแบบที่สองก็คือระบบการสกรีนแบบ silk screen และแบบที่สามที่วางอยู่ตรงนี้เองนะครับ ก็คือระบบการสกรีนแบบ Heat Transfer หรือระบบการรีดร้อนนั่นเองนะครับ โดยวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ระบบ Heat Transfer หรือระบบรีดร้อนกันก่อนเลยนะครับ ว่ามีขั้นตอนหรือมีกระบวนการอย่างไรบ้างอ่ะใครพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามารู้จักระบบการสกรีนแบบรีดร้อนหรือว่า Heat Transfer นะครับสำหรับระบบนี้เนี่ยเราจำเป็นที่ต้องมีเครื่องรีดร้อนหรือว่า Heat Press ที่วางอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ คือเครื่องนี้เลยนะฮะ เครื่องนี้คือเครื่อง Heat Press ที่จะทำหน้าที่ถ่ายเทความร้อน แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือเครื่องพิมพ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Inkjet ก็ได้ เลเซอร์ก็ได้นะครับ เราจะใช้การออกแบบลายผ่านคอมพิวเตอร์ ลายที่เราต้องการลายอะไรก็ได้นะครับ ออกแบบมาเสร็จปุ๊บ เราก็มาพิมพ์ แต่ว่าน้ำหมึกที่ใช้ในการพิมพ์ไม่ใช่น้ำหมึกทั่วๆไปที่ใช้พิมพ์เอกสารนะครับ แต่จะเป็นน้ำหมึกที่เรียกว่าหมึก sublimation อ่า หมึก sublimation เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการถ่ายเทภาพจากตัวกระดาษไปสู่ตัวเนื้องานเราได้นะครับผม หลังจากที่เราปริ้นลวดลายที่ต้องการออกมาใส่กระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาวางบนเครื่อง Heat Press นะครับ แล้วก็เอาเอ่อวัสดุที่เราต้องการจะพิมพ์อย่างเช่น ยกตัวอย่างเสื้อนะครับ ก็เอามาวางอยู่ใต้กระดาษนะครับ แล้วเราก็ยกตัวนี้นะครับ แล้วก็กดทับลงไปนะครับ แล้วก็ใช้ความร้อนเนี่ยให้เกิดการถ่ายเทน้ำหมึกจากตัวกระดาษไปสู่เสื้อนั่นเองนะครับ ระบบการสกรีนแบบ Heat Transfer เนี่ยเรียกได้ว่าได้รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ เนื่องจากตัวระบบเนี่ยราคาไม่สูงมาก ใช้แค่เครื่อง Heat Press ใช้น้ำหมึก Sublimation กระดาษ Transfer Paper หรือว่าใช้คอมเครื่องปริ้นที่ไม่ต้องราคาสูงมากก็ได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ควรคำนึงถึงเลยก็คือเรื่องของเนื้อผ้าที่จะมาใช้ ตัวเนื้อผ้าที่เหมาะสมในการนำมาสกรีนระบบ Heat Transfer ก็คือเนื้อผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์ ผ้าชีฟอง ผ้านาโน ผ้าอะไรต่างๆนะครับ โดยเสื้อพวกนี้เนี่ยก็จะเหมาะสมที่จะนำมาใช้ในการสกรีนในระบบ Heat Transfer ถ้านำเสื้อที่เป็นเสื้อ cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาสกรีนเนี่ยก็จะทำให้ตัวลวดลายที่เราสกรีนลงไปนะครับหลุดลอกออกได้ง่ายนะครับ เราอาจจะไปซักสัก สองสาม ครั้งก็อาจจะทำให้ลวดลายเนี่ยหลุดจางหายลงไปได้นะครับ ควรจะใช้เนื้อผ้าที่เป็นเนื้อผ้าอย่างที่มีใยสังเคราะห์อย่างที่ผมกล่าวไปนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมกราฟิกหรือเตรียมลวดลายที่เราต้องการสกรีนลงบนเสื้อนะครับผมให้เรียบร้อยก่อนนะครับ โดยอาจจะเตรียมไว้เป็นไฟล์ เอ ไอ ไฟล์เวกเตอร์ต่างๆ หรือจะเป็นรูปภาพก็ได้นะครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราก็เอารูปภาพนั้นมาเปิดในโปรแกรม Illustrator นะครับ หรือ เอ ไอ ได้เลยนะครับ ก็เลือกรูปภาพที่ เราต้องการนะครับ ก่อนที่เราจะปริ้นนะครับ เราควรที่จะกลับด้านของตัวกราฟิกของเราด้วยนะครับ เพราะว่าในการเอาเสื้อมาสกรีนเนี่ย เราจะไม่สามารถสั่งปริ้นในแบบรูปแบบปกติได้นะครับ เราจะต้องปริ้นโดยให้ตัวงานกราฟิกของเรามันกลับด้านเสียก่อนนะครับ โดยวิธีการก็คือลากคลุมไปที่ตัวรูปภาพของเรานะครับ อ่า และคลิกขวานะครับ คลิก Transform ครับผม และคลิกคำว่า Reflect อ่า หลังจากนั้นนะครับ กดให้มันเป็นติ๊กไปที่ vertical นะครับ ถ้าเราไม่ชัวร์ว่าใช่ไม่ใช่กด preview ในช่อง อ่า หลังจากโอเคแล้วนะครับ คลิกปุ่มโอเค เราก็จะได้ด้านกระดาษที่กลับด้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่หัวข้อไฟล์ เลื่อนลงมาที่ print ครับ เข้าไปตั้งค่าคำสั่งอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าบางทีคำสั่งมันอาจจะเปลี่ยนไปหลังจากเราปริ้นแล้วนะครับ เราลองมาเช็คดู อ่า ยังโอเคอยู่ อยู่ที่ เอ สี่ นะครับ กระดาษ Epson ผิวด้าน และลักษณะงานพิมพ์เป็นสูงนะครับ โอเค หลังจากตั้งค่าเรียบร้อย กดปริ้นอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่า หลังจากที่เราได้ตัวชิ้นงานของเราออกมาจากเครื่องพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องนำตัวกระดาษเนี่ยมาตัดเสียก่อน หลังจากที่ปริ้นมาจากเครื่องพิมพ์นะครับ มันจะมีตัวหมึกที่มันติดอยู่ตามขอบของกระดาษนะครับ บางทีมันเป็นเส้นเล็กๆ มองไม่เห็นเลยนะครับ เราต้องตัดหมึกพวกนี้ออกนะครับ เพราะเวลาสกรีนลงไปบนเสื้อเนี่ย ถ้าเราสกรีนไปทั้งแผ่นแบบนี้ อาจจะมีขอบขอบหมึกเนี่ยติดลงไปบนเสื้อด้วยนะครับ ซึ่งทำให้เสื้อของเราเนี่ยอาจจะเสียไปเลยก็ได้นะครับ เราก็จะต้องค่อยๆตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นลายกราฟิกของเราไว้เท่านั้นนะครับผม ตัวขอบตรงนี้นะครับ ขอบเล็กๆตรงนี้ก็ต้องตัดนะครับผม ตัวขอบเล็กๆตรงนี้ก็ต้องตัดออกไปด้วยนะครับ อ่า ตัดไปเลย ตัดขอบตรงนี้ไปด้วย อ่า สองฝั่งเลยนะครับ ตัด ตัดขอบออกไปให้หมดเลยนะครับ ก็จะได้สำหรับตัวกระดาษที่เราตัดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมสำหรับไปวางลงบนเสื้อได้เลยนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานเครื่อง Heat Press กันเลยนะครับ โดยตัวเครื่อง Heat Press เนี่ย มันจะมีหน้าที่ในการกดทับทำให้ตัว กระดาษกับตัวเสื้อของเราเนี่ยแนบสนิทด้วยแรงกดนะครับ ทำให้ตัวน้ำหมึกเนี่ยมันถ่ายเทไปได้ โดยตัว Heat Press เนี่ยจะมีตัว ด้ามที่ไว้ดึงตัวแป้นขึ้นลงแบบนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นแป้นที่ใช้ในการกดนะครับ แล้วก็มีฐานรองนะครับแล้วก็มาดูที่บริเวณตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่องนี้จะมีปุ่มสวิตช์สีดำตรงนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะครับ กดไปหนึ่งทีอ่า จะมีเสียงร้องขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวเลขนะครับจะวิ่ง ตัวเลขตรงนี้จะวิ่งนะครับผมด้านบนสีแดงตัวนี้คือตัวอุณหภูมินะครับมีหน่วยเป็นองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับตอนนี้สังเกตที่ตัวเลขนะครับจะค่อยๆวิ่งขึ้นเรื่อยๆวิ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิที่ผมตั้งไว้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยกว่าๆนะครับสามร้อยแปดสิบ เอ่อองศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัวเครื่องเนี่ยก็กำลังพยายามที่จะ เอ่อ บูสต์ความร้อนขึ้นเรื่อยๆนะครับพยายามทำความร้อนขึ้นไปถึงอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับตอนนี้ค่อยๆวิ่งขึ้นแล้วฮะ และด้านล่างนะครับที่เป็นตัวเลขสีเขียวตรงนี้นะครับก็คือตัวเวลานั่นเองนะครับว่าเราจะ ให้เครื่องเนี่ยทำงานเป็นเวลากี่วินาทีนั่นเองนะครับตอนนี้ตรงนี้มีหน่วยเป็นวินาทีนั่นเองนะครับผม และด้านล่างหน้าจอนะครับเราจะมีปุ่มอยู่สามปุ่มนะครับปุ่มแรกก็คือปุ่มเซตนะครับปุ่มที่สองจะเป็นปุ่มขึ้นและปุ่มที่สามจะเป็นปุ่มลงนะครับ โดยปุ่มเซตเนี่ยเรากดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ โดยปุ่มเซตนะครับกดขึ้นไปหนึ่งทีนะครับจะขึ้นเป็นคำว่า เอส พี ขึ้นมาด้านบนนะครับและด้านล่างจะโชว์เลขอุณหภูมิที่เราได้ตั้งไว้นะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่สามร้อยแปดสิบห้าองศาฟาเรนไฮต์นะครับกดเซตไปอีกทีนึงถ้าเราโอเคกับค่านี้แล้วนะครับหรือเราสามารถกดขึ้น กดลงได้เลยนะครับ จะเอาสามร้อยแปดสิบก็ได้นะครับแล้วก็กดไป เซตอีกทีหนึ่งนะครับ และจะขึ้นมาอีก หน้าจอหนึ่งนะครับเป็นปุ่ม เป็นหน้าจอที่ขึ้นว่า S แล้วก็ด้านล่างจะมีตัว เวลาบอกอยู่นะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่เก้าสิบวินาทีนะครับเก้าสิบวินาทีตอนนี้เราสามารถกดเซตได้เหมือนกัน เอากดไปแล้วเราสามารถกดตั้งเวลาได้เลยนะครับว่าเราเท่าไหร่นะครับจะขึ้นก็ได้นะเพิ่มเวลาก็กด กดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตอนนี้เอาที่เก้าสิบนะครับกำลังดีกดเซตไปหนึ่งทีเท่านี้เองนะครับวิธีการทำงานของเครื่อง Heat Press นะครับ ตอนนี้เราก็ทำได้เพียงนั่งรอ เครื่องนะครับค่อยๆ เอ่อ ทำความร้อนให้ได้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการนะครับ นี่ฮะกำลังวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม และบริเวณ ตัว ตัวแท่นกดหรือว่า แท่นที่เป็นเหล็กตัวนี้นะครับก็ระมัดระวังอย่าไปแตะโดนนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ให้ความร้อนกดทับลงไปบนเสื้อของเรานั่นเองนะครับก็ พยายามจับบริเวณที่เขาให้จับตรงนี้นะครับจะมีมือจับอยู่นะอ่าแล้วก็บริเวณฐานนะครับเราสามารถเลื่อนออกมาได้แบบนี้เลยนะฮะ อ่าตรงอ่าเดี๋ยวบริเวณเครื่องเนี่ยเราสามารถบิดออกแบบนี้ได้นะครับเพื่อเวลาเราจะเอาเสื้อ เอาเสื้อที่เราต้องการสกรีนมานะครับมาวางเนี่ยเราจะได้ทำงานได้สะดวกแบบนี้นะครับผมนี่เราสามารถเอาเสื้อมาวางได้เลยนะครับผม สำหรับตัวด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นเบาะที่ไว้รองรับนะครับ แรงกดแล้วก็ความร้อนนะครับผม ระหว่างรอเครื่องทำงานนะครับ เราก็จะเอาเสื้อ นี่อันนี้คือเสื้อนะครับที่เราจะนำมาใช้สกรีนในวันนี้นะครับ เป็นเสื้อที่เป็นผ้าใยสังเคราะห์หรือ ที ซี ที เค นั่นเองนะครับ เวลาไปซื้อก็เลือกเสื้อที่มันที่เขาบอกว่าเป็นเสื้อ ที ซี ที เค ประมาณนี้นะครับ เอามาใช้ในการสกรีนจะทำให้ติดทนนานเลยนะครับ ก็เราก็จะเอาเสื้อตัวนี้มานะครับ แล้วก็มารีดก่อนนะครับ สาเหตุที่เราต้องรีดเนี่ยก็เพราะว่าจะทำให้ตัวเสื้อของเราเนี่ยมีเนื้อผ้าที่สม่ำเสมอนั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะเอาตัวลวดลายของเราวางลงไปนะครับ สังเกตได้ว่าตอนนี้เสื้อยับมากนะครับ เสื้อนี่ยับมากเลยนะครับ แล้วก็กะตรงจุดที่เราจะวางนะครับ แล้วเราก็ทำการใช้ตัว Heat Press ของเราเนี่ยรีดไปนะครับ โดยวิธีการรีดไม่ใช่ถูขึ้นถูลงนะครับ เราก็กดลงบนแท่นแบบนี้เลยนะครับ กดลงไปฟึบนับในใจประมาณ สี่ห้า วินะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วเราก็ยกออกนะครับ จะสังเกตได้ว่าเสื้อเนี่ยจะเรียบเนียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่ากดนานนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้เสื้อเหลืองได้ หลังจากที่เรารีดเสื้อเรียบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาตัวชิ้นงานของเรานะครับ มาลองวางทาบดูบนเสื้อนะครับ ว่าจะให้วางอยู่ประมาณไหนนะครับ อ่า คือตัวกราฟิกหรือชิ้นงานเราเนี่ย เราก็ลองปริ้นออกมาดูก่อนได้นะครับ ว่าขนาดจริงเวลามาวางบนเสื้อแล้วเนี่ยมันเล็กหรือใหญ่ไปไหมนะครับ เราลองมาวางดูถ้าคิดว่ามันเอ้ยมันใหญ่ไปเราก็ไปลดไซส์ลงในโปรแกรมได้นะครับ แล้วปริ้นใหม่ แต่ถ้าโอเคไซส์พอดีแล้วนะครับ เราก็กะดูได้ เอ่อ เราก็มองตัวชิ้นงานของเรานะครับ ให้ตรงนะครับ โดยวิธีการมองนะครับ เราอย่ามองที่ตัว อย่ามองที่ตัวเส้นของกระดาษนะครับ โดยโอ้โห ตอนนี้ผมตัดกระดาษได้แบบทุเรศมากเลยนะครับ ตอนนี้ตัดแบบเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับ เราก็อย่าไปมองที่ตัวกระดาษนะครับ ว่าอุ๊ยมันตรงแล้ว เราให้เรามองที่เส้นของชิ้นงานดีกว่านะครับ โดยชิ้นงานของเราเนี่ยเส้นที่เป็นเส้นแนวนอนก็คือเส้นเส้นกรอบตรงนี้นะครับ อ่า เราก็เอาเส้นกรอบเนี่ยวางนะครับ แล้วก็มองบริเวณคอเสื้อนะครับ คอเสื้อ อ่า ดูคอเสื้อหรือวางเสื้อเราให้ตรงก่อนนะครับ อ่า แล้วเราก็ดูว่าเส้นเส้นกรอบเราขนานตรงกันหรือยังนะครับ และอยู่ตรงกลางหรือยังนะครับ โดยมองจากกะด้วยสายตาเอาเนาะอ่า อ่าหลังจากที่คิดว่าโอเคแล้วนะครับ เราก็มีอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือตัว ตัวนี้ไม่ใช่เครื่องรูดบัตรหรืออะไรนะครับ ตัวนี้คือสกอตเทปนั่นเองนะครับ เป็นสกอตเทปกันความร้อนนะครับ เอ่อโดยลักษณะเนี่ยมันจะเป็นสีเหลืองออกใสๆนะครับนี่นะฮะ สีมันจะออกเหลืองๆใสๆแบบนี้นะครับ เราเอาตัวสกอตเทปเนี่ย อ่าโทษนะครับ เราเอาตัวสกอตเทปเนี่ยดึงออกมาแล้วก็สามารถแปะลงไปได้เลยนะครับ เพื่อล็อก กระดาษของเราให้อยู่กับเสื้อนะครับ เวลา เรากดทับลงไปมันจะได้ไม่ขยับนะครับ อ่า ล็อกลงไปอย่างนี้นะฮะ สักประมาณ สองสาม อันนะครับ ให้แน่ใจว่า มันจะไม่ขยับนะครับผม อ่า โอเค เอ่อ หลังจากที่เราแปะเทปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ดันตัวถาดนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ ค่อยๆหมุนกลับมานะครับ อ่า ทีนี้ มันก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่เราสามารถกดได้แล้วนะครับผม อ่า เอาให้พอดีกับตัวฐาน ตัวแท่นกดของเรานะครับ แล้วก็มองที่อุณหภูมิครับ ตอนนี้อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า เป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนแรกโอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ เราก็ทำการ ดันตัว ด้ามจับลงมานะครับ มันก็จะทำให้ตัว อันนี้นะครับ กดลงมาเราก็ดันลงมาปึ้งนะครับ อ่า อันนี้คือการล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เรารีบกดปุ่มลงทันทีเพื่อเป็นการนับเวลาถอยหลังนะครับ เวลาก็จะค่อยๆนับจาก เก้าสิบ ลงมาเรื่อยๆนะครับ นับถอยหลังลงมาเรื่อยๆ จนถึง ศูนย์เลยนะครับ ถ้าศูนย์แล้วจะมีสัญญาณบอกว่าหมดเวลา โดยข้อแตกต่างอีกอย่างหนึ่งเลยที่เราควรนำเสื้อที่เป็นเสื้อ ที ซี หรือ ที เค มาใช้ในการสกรีนแบบ Heat Transfer นะครับ ก็คือเสื้อประเภทพวกใยสังเคราะห์พวกนี้เนี่ยจะไม่ทำให้เวลานำมาสกรีนจะไม่ทำให้เสื้อเนี่ยเหลืองนะครับ หรือเสื้อกรอบหรือไหม้นั่นเองนะครับ เสื้อที่ทำจากใยสังเคราะห์จะสามารถทนความร้อนได้สูงกว่าเสื้อที่ ผลิตจากผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อุณหภูมิกับเวลาเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กันนะครับ เพราะจะทำให้ตัวลวดลายของเราเนี่ยชัดสวยออกมาดูดีครับ อ่า หลังจากเครื่องได้เตือนเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เรากดปุ่มลงอีกทีนึงนะครับ เพื่อเป็นการหยุด อ่า ให้เครื่องหยุดร้องนะครับ แล้วเราก็ทำการดึง ตัวแท่นออกมานะครับ หมุนออกด้านข้างนะครับผม และเราก็ทำการ เปิดดูก่อนนะครับ แง้มแง้มดู โอเค แง้มดูว่าลวดลายสวยแล้วหรือยังนะครับ หลังจากที่ดูแล้วโอเคแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆดึงออกมาเลยนะครับผม อ่า โอเคนะครับ หลังจากที่เราดึงออกมาสังเกตว่าตัวกระดาษเนี่ย น้ำหมึกที่ตอนแรกเข้มนะครับ ตอนนี้จะค่อยๆจางนะครับ โดยเราจะสามารถดูได้จากตัว ตัวกระดาษเลยนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่ากระดาษยังเข้มอยู่ เราสามารถเพิ่มความร้อนไปอีกสักนิดนึงก็ได้ หรือจะเพิ่มเวลาไปอีกนิดนึงก็ได้เพื่อให้เสื้อของเราเนี่ยเข้มมากขึ้นนะครับผมพอได้แล้วนะครับ เราก็ดึงเสื้อออกมานะครับผมตอนนี้เราก็จะได้ลวดลายที่สวยงามแล้วนะครับ ตอนนี้อ่า ก็จะเป็นลวดลายที่เราต้องการนะครับผม ง่ายๆแค่นี้เองนะฮะ สำหรับต่อไปนะครับจะเป็นการสกรีนแก้วนะครับ โดยแก้วที่เราจะมาใช้เนี่ยก็คือแก้วเซรามิกนั่นเองนะครับ ตัวแก้วก็จะเป็นตัวมันๆเงาๆแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถสกรีนแบบ Heat Transfer ลงไปได้นะครับ นี่คือลวดลายที่เราเลือกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาสกรีนกันเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะสามารถดึงออกมาจากตัวฐานของ ที่เราสกรีนเสื้อได้นะครับ โดยดึงออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้องนำตัวสายนะครับ ตอนแรก อุปกรณ์ทั้งทั้งสองชิ้นนี้จะแยกออกจากกันนะครับ แบบนี้ เราตัวเครื่องดึงออกมาเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วเราก็เอาตัวเขาเรียกโมนะครับ ตัวนี้ อุปกรณ์ชุดสำหรับสกรีนแก้วนะครับ เอาโมตัวนี้เนี่ยมาเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ โดยจะดูจากปลั๊กด้านข้างนะครับ นี่เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ แล้วหมุน ล็อกเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องตามปกติเลยนะครับ อ่า พอเปิดเครื่องเสร็จอุณหภูมิก็จะค่อยๆวิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับ ใช้อุณหภูมิเดียวกับตอนที่สกรีนเสื้อเลยนะครับ ก็คือ สามร้อยแปดสิบ องเอ่อ สามร้อยแปดสิบ องศาฟาเรนไฮต์นั่นเองนะครับ ส่วนเวลาเนี่ยให้เราเข้าไปเซตอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาทีนะครับ อ่านะครับ ผมจะเข้าไปที่ปุ่มเซตนะครับ อันแรกคือ สามร้อยแปดสิบ อันนี้อย่างที่บอกนะครับ คือตัว องศานะครับ กดไปอีกทีนึง อ่า ต่อไปนะครับเก้าสิบ อันนี้เรากดขึ้นไปให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ กดค้างก็ได้นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า โอเคครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วเราก็กดเซตอีกหนึ่งทีเท่านี้เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ หลังจากที่อุณหภูมิตัวเครื่องค่อยๆเซตตัวได้แล้วนะครับ เราก็ เอาตัว แล้วก็เอาตัว กระดาษของเรานะครับ มาแปะสกอตเทปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็แปะลงไปนะครับ โอเคนะครับ แล้วเราก็วางตำแหน่งนะครับ ว่าเราจะให้ตัวโลโก้เราเนี่ยอยู่ประมาณตรงไหนนะฮะ ใช้อยู่ตรงกลางเลยก็ได้นะครับผมนี่ โอเคนะฮะ ก็ค่อยๆ แปะลงไปเลย โอเคครับ หลังจากเราแปะตัวสกอตเทปแปะตัวกราฟิกเราลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับผม อ่า วางไว้นะครับผม ทีนี้เราไม่ต้องรีดอะไรทั้งนั้นครับ เราสามารถ กด ให้มันไอ้นี่ได้เลยนะครับผม กดให้มันเข้าได้เลย อ่า โอเคครับ พออยู่ในสภาพนี้เรากด จับเวลาได้เลยนะครับ ก็จะใช้เวลานานกว่าตัว สกรีนเสื้อนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ วินาที โอเคครับ หลังจากที่เราสกรีนแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ หน้าตานะครับ เราแกะได้เลยนะครับ แต่ว่าระวังนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันร้อนมากเลยนะครับ เราก็ หาอะไรมาช่วยในการแกะสกอตเทปออกนะครับผม ได้แล้วนะครับผมสำหรับแก้วการสกรีนแก้วนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนในการผลิตเสื้อหรือผลิตแก้วผ่านระบบ Heat Transfer เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับข้อดีข้อแรกในระบบ Heat Transfer เลยนะครับ ก็คือสามารถสกรีนได้หลายสีในต้นทุนที่ถูกนั่นเองนะครับ โดยเราเนี่ยสามารถสกรีนโดยใช้จำนวนคนไม่เยอะด้วย หนึ่งถึงสอง คนก็สามารถสกรีนเสื้อได้แล้วนะครับ อ่าข้อที่สองนะครับก็คือเราสามารถสกรีนหนึ่งตัวก็ได้โดยที่ไม่ต้องอัดบล็อกสกรีนใหม่นั่นเองนะครับ โดยอีกการสกรีนอีกประเภทหนึ่งหรือ silk screen เนี่ยจะต้องใช้การสร้างบล็อกขึ้นมาก่อนนะครับ จะทำให้เกิดต้นทุนขึ้น แต่ว่าการสกรีนแบบนี้เนี่ยไม่ต้องใช้การสร้างบล็อกอะไรมากมายนะครับ ก็คือปริ้นลวดลายลงกระดาษแล้วก็สกรีนได้เลย หนึ่งตัวก็ทำได้แล้วนะครับ อ่าและแบบและข้อดีข้อที่สามเลยนะครับ ก็คือ ไม่ว่าจะหลายสีหรือสีเดียวก็ราคาเท่ากัน นะครับผมเรามาพูดถึงข้อเสียของระบบ Heat Transfer กันก่อนเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเราจะสามารถสกรีนได้กับเฉพาะเนื้อผ้าที่เป็นผ้าใยสังเคราะห์เท่านั้น โพลีเอสเตอร์อย่างที่กล่าวไปนะครับ โดยผ้าคอตตอนเนี่ยจะไม่เหมาะในการนำมาใช้ในการสกรีนประเภทนี้นะครับ ข้อที่สองนะครับ เราจะไม่สามารถสกรีนบนเนื้อผ้าที่มีสีเข้มได้นะครับ และข้อที่สาม เราจะไม่สามารถสกรีนโดยขนาดที่ใหญ่กว่าขนาด เอ สาม ได้นะครับ โดยขนาดเครื่อง Heat Press ที่วางอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นขนาด เอ สี่ นั่นเองนะครับ และจะมีขนาดใหญ่ไปกว่านี้อีกก็คือขนาด เอ สาม แต่ถ้าเราต้องการสกรีนงานที่มีขนาดใหญ่กว่านั้นอีกนะครับ เราก็ต้องใช้การสกรีนประเภทอื่นมาช่วยนะครับผม และข้อสุดท้ายนะครับ งานสกรีนประเภท Heat Transfer เนี่ยจะให้สีที่ลดลงจากความเป็นจริงประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถ้าอยากได้สีที่เข้มคมชัด ควรจะตั้งเวลาหรือตั้งอุณหภูมิให้มันเหมาะสมที่สุดนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มาสาธิตวิธีการสกรีนแบบ Heat Transfer เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะนำความรู้ไปลองใช้ลองทำลองสกรีนเสื้อของตัวเอง ลองสกรีนแก้วของตัวเองได้อย่างแน่นอนนะครับ และในครั้งถัดไปนะครับ เราจะมาสอนวิธีการสกรีนแบบระบบ silk screen นั่นเองนะครับ รอติดตามได้เลยนะครับว่าจะมีความแตกต่างกันยังไง และมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ไว้พบกันในตอนหน้าครับสำหรับตอนนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ